สิงห์เพชร เดชสิงห์ใต้ครับ
หรือว่าเพชรเก่าใช่ไหมออกเป็นชื่อใหม่
ครับ ใช่ครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหลังโควิดก็ทำร่างกายมาสองเดือนนะครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
วอวังพรม
ออกไปอยู่ที่วออังพรมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีแวววาวแล้วก็อเมซอนทหารพลพวกนี้ช่วย
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายที่ช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสอง
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสอง
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับนินศึกเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคย
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ครับ ก็พี่เขาก็ชกมานาน
อืมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
เขาแบบฝีมือเดินได้ทุกลูกครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็น่าดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยนะเพราะเราหยุดไปนี่ทั้งหมดกี่เดือน
ก็สี่เดือนได้ครับ
สี่เดือนเพราะไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้ใคร
ก็มาต่อยวันที่สิบเอ็ดมีนาที่
ที่นี่อ๋อวันนั้นเจอใครบ้าง
เจอกับซีเพชรเอกเมืองนนท์วันนั้นแพ้คะแนนครับ
เป็นไงวันนั้น อ๋อไปแพ้คะแนนเขาแพ้แพ้แบบไงเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็เบียดครับวันนั้นออกมาเต้นทั้งคู่
อ๋อ อืมแล้วพอจากวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นก็เวทร้อยหกที่ครับ
ร้อยหกวันนี้ต่อยเลยร้อยเจ็ด
น่าร้อยหกครับ
เหรอแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะสบายสบาย
ไม่มี สบาย
แล้วต่อยมามาทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้ว
ก็หลายไฟต์แล้ว
หลักร้อยถึงไหม
เกือบจะถึง
ก็เกือบถึงเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชุมพรครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวชุมพรช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม